โอ้โห เมื่อกี้ครับแจ็คกรีลิชเสียดายเอเวอร์ตันเครื่องร้อนช้าไปหน่อยครับบี้ลิเวอร์พูลไม่จนนะครับท้ายเกมเมื่อกี้ ขุนแผนแจ็คกรีลิชถือว่าโดดเด่นเลยนะครับปีของเอเวอร์ตันคนนี้เสียดายครับที่ไล่ตามลิเวอร์พูลไม่ทันจนต้องแพ้ที่แอนฟิลด์เมื่อกี้หนึ่งประตูต่อสองนะครับในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ครั้งแรกโดยเขาคือคนล่าสุดที่เห็นว่าแชมป์เก่าเนี่ยยังมีจุดอ่อนป้องกันหลวมอยู่สำหรับลิเวอร์พูลที่แจ็คกรีลิชมองเห็นนะครับ ต้องบอกเลยครับแจ็คกรีลิชก็เปิดปากหลังเกมกับฟุตบอล ที เอ็น ที Sport นะครับก็รายงานบอกว่าการมาเยือนแอนฟิลด์มันเป็นอย่างที่ผมคาดไว้บรรยากาศที่ถูกคุกคามจากแฟนบอลเจ้าถิ่นสปีดของเกมที่ลิเวอร์พูลเร็วกว่า ผมไม่คิดว่าเราเล่นได้ดีในครึ่งแรกก็ได้ปรับขบวนตอนพักครึ่งคุยกันกับผู้จัดการทีมอะไรต่างๆแล้วครึ่งหลังอุตส่าห์ไล่มาแต่ก็ยังแพ้เซ็งเหมือนกันเพราะถ้าเราเล่นแบบนั้นกดดันพวกเขาตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยระหว่างแมตช์คงออกมาแตกต่างออกไปสุดท้ายเราก็ไม่ได้ประตูตีเสมอตอนที่ผมศึกษาการเล่นของพวกเขาในฤดูกาลนี้ทำได้ดีมากแต่ก็มีหลายครั้งที่ขึ้นนำ สองศูนย์ แล้วเสียสองประตูก็มี เราจึงมีความเชื่อมั่นตีไข่แตกมาได้แล้วหนึ่งจากกาเดนาเกจบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมนะแล้วก็แต่เราเนี่ยไม่สามารถทำประตูสุดท้ายได้ จากด้านของอิดริซากานาเกวัยสามสิบห้าปีกับอีกสามร้อยห้าสิบเก้าวันครับถูกจดชื่อว่าแก่สุดลำดับสองตลอดกาลที่ทำประตูบนเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์รองจากทางด้านของแซมเคสซอยนะครับเมื่อกุมภาพันธ์หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหกในวัยสามสิบเจ็ดปีนะครับ ก็ถือว่าเครื่องร้อนช้าไปคุณแพนชิคลิตบอกนะครับน่าเสียดายมากๆแต่ก็พอได้เสียวนะอืมแต่ก็พอได้เสียวจริงๆนะครับถือว่ามาฮึดในครึ่งหลังอะสำหรับทางเอเวอร์ตันนะครับถ้าฮึดตั้งแต่ครึ่งแรกฟอร์มครึ่งแรกดีเนี่ยอะไรต่างๆก็อาจจะดีมากกว่านี้รูปเกมก็อาจจะสูสีกับลิเวอร์พูลไปเลยนะบางทีเนี่ยถ้าโดนบี้เยอะๆเนี่ยโดนบี้ยาวๆเนี่ยก็มีเป๋เหมือนกันนะสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ อ่านั่นนะฮะก็ถือว่าการข่มขวัญของกองเชียร์เอเวอร์ตันเมื่อกี้ ก็ถือว่าข่มขวัญได้เป็นอย่างดีนะครับกิลลิตก็ถือว่าโดดเด่นขึ้นมามากเลยตั้งแต่ได้ประตู หนึ่งศูนย์ ก็ถือว่าเขานั่นแหละก็ cross ไปให้นะ โอ้โหอินเดียก็แปลมาให้นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่เขามาพูดว่าเออเครื่องร้อนช้าไปนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ในเกมหน้านะครับ ส่วนทางด้านของเอกิติเก้นะครับโอ้โหก็ถือว่าร้อนแรงนะ ทางด้านของเอกิติเก้นะครับมองการแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งหัวหอกเป้าตัวเป้าที่ลิเวอร์พูลกับอิซักเนี่ยเป็นเรื่องดีเพราะจะช่วยผลักดันซึ่งกันและกันนำประโยชน์สูงสุดต่อต้นสังกัดด้วยนะครับ เอกิติเก้กลับมาเป็นตัวจริงในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เมื่อกี้เอาชนะเอเวอร์ตันไป สองหนึ่ง เนาะทำได้หนึ่งลูกหลังจากเมื่อกลางสัปดาห์ถูกอิซักเนี่ยเบียดลงตัวจริงรายการแชมเปี้ยนลีกนะครับ แล้วล่าสุดครับทางอูโกเอริเก้ก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมเมื่อกี้ครับก็บอกว่าอเล็กซ์คือผู้เล่นที่ดีมากๆผมเคยดูการเล่นของหมอนั่นก่อนตัวเองจะย้ายมาลิเวอร์พูลด้วยซ้ำดังนั้นเมื่อได้มาผนึกกำลังกันที่นี่ผมก็สามารถเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองมันคือหนึ่งในการแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งตัวจริงแต่ผมเชื่อว่าเราสามารถลงสนามพร้อมกันได้เพื่อสร้างความแตกต่างก็หวังว่าสักวันจะได้แข่งจริงด้วยกันเฮดโค้ชจะปวดหัวไหมในการเลือกตัวจริงเกมหน้าก็คิดว่าเป็นปัญหาในด้านดีสำหรับหัวหน้าผู้ฝึกสอนสำหรับผมก็แค่ทำงานตัวเองให้ดีที่สุดการทำประตูได้มันก็ดีจริงๆเอกติเก้วันนี้ครับถือว่าสุดๆเลยนะครับเริ่มต้นกับลิเวอร์พูลก็ติดเครื่องทันทีหกเกมที่ผ่านมาสี่ประตูหนึ่งแอสซิสต์นะครับจากทุกรายการ ก็ถือว่าฟอร์มไม่เลวนะเออผลงานดีเลยครับสำหรับอูโกเอกิติเก้นะครับ รอดูได้เลยนะถือว่าฟอร์มสุดๆจริงๆไรอันกราเฟนแบร์กครับเผยซีซั่นใหม่ได้ไฟเขียวเกมบุกนะครับโอ้โหเมื่อกี้ก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงนะ หลังเกมครับฉะนั้นของกราเฟนแบร์กก็เปิดปากกับฟุตบอล on ที เอ็น ที Sport นะครับบอกว่า เอ่อโค้ชเป็นคนสร้างความมั่นใจให้กับผมฤดูกาลนี้แดนกลางเรามีอิสระมากขึ้น อย่างซีซั่นที่แล้วเราถูกจำกัดในตำแหน่งกองกลางเบอร์หกเนาะต้องถอนยืนลึกมาก แล้วก็ตอนนี้เป็นการเปิดอิสระขึ้นมากมากกว่าเดิมอย่างที่เราเห็นเลยในนัดล่าสุดก็ถือว่าเป็นโอกาสของตัวเองนะผมมีความสุขที่ทำประตูได้การทำงานร่วมกับอาร์เนส สล็อตแกเป็นคนอธิบายชัดเจนเหมือนอ่านใจผมได้และยังรวมถึงรายละเอียดในด้านของแท็กติกก็ดี การแข่งขันแย่งตำแหน่งเป็นเรื่องที่ดีเรามีกลุ่มผู้เล่นที่ดีผลงานก็ออกมายอดเยี่ยมซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันไม่ได้แค่สิบเอ็ดตัวจริงแต่มาจากความร่วมมือของทั้งทีม เราเหมือนครอบครัวเดียวกันเราผลักดันซึ่งกันและกันยกตัวอย่างอูโกอิดิเก้ทำประตูได้ยังให้อเล็กซ์ดีซักเนี่ยลงมาเล่นแทนเท่าที่เห็นคือทุกอย่างกำลังไปได้สวย ลิเวอร์พูลครับออกตัวชนะทั้งห้าเกมนะครับโอ้โหก็คือทั้งห้าเกมแรกของลีกสูงสุดในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เป็นครั้งที่ห้าเท่านั้นนะครับต่อจากซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับอันนี้เป็นครั้งที่ห้าที่ ออกสตาร์ทสวยหรูห้าเกมแรกชนะรวดนะครับ อ่า ห้า สามสิบห้า นะครับ สิบห้า แต้มเต็มนะครับตอนนี้ถือว่าโอ้โหเอาฤกษ์เอาชัยได้มากๆเลยนะสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลก็ขอให้รักษาฟอร์มโหดๆแบบนี้ต่อไปยาวๆแล้วกันนะรอดูได้เลยครับเดี๋ยวคืนนี้มีคู่ใหญ่ครับรอเลย